กูว่านะแม่งแค่งานบาร์ไม่พอกูเริ่มหมั่นแบบกูอยากเอามาทุกที่เลยเหี้ย มันทำเราแสบเกินแผนแม่งเยอะพี่
ใช่มันล่อไงมันล่อไง
แผนแม่งเยอะจัด
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปลงอีกคนดูนะ
ว่ารอบนี้มันเอามาเยอะขึ้นรอบนี้มันเอามาเยอะขึ้นแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
เนิร์ดปะอันนี้เนิร์ดปะหรือว่าใครวะ
ใครวะ
ไอ้เนิร์ด
ใช่พี่ใช่ใช่
แล้วใครงัดอยู่ข้างในวะ
ไอ้รถใครอ่ะ
พี่ผมรอเขาออกมาอยู่อ่ะ
เดียมเห็น
เข้าไปได้เลย
มันเคลนอ่ะ
เข้าไม่ได้คนงัด
รถใครวะนี่รถใครวะ
รถบนคนหิวอ่ะรถบนคนหิว
อ๋อนี่อินเวดอินเวดรถอินเวดรถอินเวดกูจำได้แล้วรถอินเวด
อ่าอ่า
อ่า
จะลองกระบาลมึงแล้วจุกมึงแล้วมันจะยิงมึงแล้ว
นี่ไอ้แซมมันงัดบ่อยอยู่นะพี่ไอ้หลังเนี่ย
ไม่กล้ามาหรอกไอ้เหี้ยมันเนี่ยมันมันย้ำไว้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ทำที่ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
จะมาไปฝูงในสัตว์
ติดดาว
ดาวกี่นาทีอ่ะ
ตอนหกเจ็ดนาทีได้น่าคนงัดไว
เอาไงยืนรอหรือว่า
แต่จานพิงเสียมากนะจอดเมื่อกี้จานพิงเสียจัดเลยนะโดนตีฟรีอ่ะ
เสียจริงมันเหวี่ยงไง
จานพิงเสียมากนะครับขออนุญาตส่งจานพิงเข้า training นะ
เอาไม่เป็นไรพลาดกันได้
รอบเนี้ยมัน up skill แล้วล่ะ น่าจะ up น่าจะ
คน
up คนน่าจะ up คนแน่นอน
ถ้าจะเอามาเยอะ
up คนแน่นอน
ที่เสียจัดเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้มันก็มีแผนนะเว้ยใช่ป่ะจีที่มันที่มันถ่ายเราแค่
ลองอะไรเนิร์ดใช่ปะ
ร้านเกมอ่ะอยู่ข้างบนอีกสองอ่ะ
ไอ้เนิร์ดไปดูหลังส่องปะล่ะตรงนั้นน้องมันอยู่ในรถปะวะ
ยี่เวทมาไงกูหันไปกูงงเลยยี่เจยี่เวทตีตายครับ
มันแถวบ้านเราไง มันอาจจะมาพอดี ถ้ารอบนี้มาสักสามสิบสี่สิบคนนะ
เอาเถอะ
มวยเถอะไอ้สัตว์เพื่อ
เราให้แม่ไฟฟ้าเม็ดเดียว
ใกล้แม่งไปเถอะ
ไฟฟ้าเม็ดเดียวเอาไปเถอะ
ทั้งคู่เลยครับมาทั้งอ้อนทั้งเวทเลย
ไฟฟ้ากัน
ต้องรถไฟฟ้าว่ะ ขี่ไปขี่มาทั้งวันอ่ะ
ว่ามันจะมาไหมจี
เหลือกี่นาทีอะเหลือกี่นาทีอะไอ้งานอะ
มามาแน่แต่มันมารอบแน่มันมาแบบเต็ม steam แน่นอนกูบอกเลย
อาจารย์ อาจารย์ว่าอาจารย์เอามาปะที่งัดอะ
ฮะ
มันมาแบบเต็ม steam อ่ะ
จะรอไม่
จะมาหาเราแน่
ได้ได้ได้รอได้เดี๋ยวรอเลย
มาแน่มาแน่
ห้านาทีห้านาที
จาเบลมาเลยจาเบลมาเลยที่งัดอะ
มาแบบ full steam อ่ะ
โอเคแต่อาจารย์ห้ามตายนะ
พยายามนะ
ไม่ได้เซ็ตหยอกนะ
แน่ช้าหรือเร็วอ่ะเสิร์ฟเราแน่จะช้าหรือเร็ว
แต่พี่เราตอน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 ที่เราไปเล่นเกมเมื่อกี้ดิ
ทำไมอะ
แล้วเสียงพี่ตาบุญใหม่อ่ะ
จ้องเล่นคุณอยู่นะ
เออ
ไอ้จุงเป็นไรอ่ะ
จ้องจะเล่นคุณอยู่
พวกองสามร้อยป่ะ
จ้าจากการเรียนเป็นทหารบกเฮ้ยเหยียบบัง
ทั้งคุยอะไรเดี๋ยวกูตบ
กลายเป็นทหารบกรวมๆยี่สิบปี
เฮ้ยมามานะ
ผ่านแล้ว
ใช่เหรอ
มานะ
ตามมึงไว้โอ้ย
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
ลงล่างเลยมันยิงแน่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเข้าหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาด่านมีมาด่านมี
โอ้โห
เอาเอาพี่เปาก่อนเลยตัวฟรีเฮ้ยไอ้เปาอ่ะกูบอกแล้วมึงฟรีโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ตัด
เอา
ไปสามล้านตัวไปแล้วไปแล้วสามล้านตัว
ตีผมไม่แตกพี่
อะไรเหี้ยมโนเปล่ามึงฮะ
มโนจัดมโนจัด
นี่ไงนี่ไงอุ้ย
นี่ไง
แต่พี่มโนจัดเชี่ย
นี่หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่หมดนะ
ขออนุญาตจบนะครับ
ขออนุญาตเลยขออนุญาตนะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบส่งหมอเลย
ขออนุญาตปล้นนะครับ
ขออนุญาตแดกนะครับขออนุญาตแดกก่อนนะ
ได้ได้
อุ้ยอุ้ยน้องถุงต้องถุงศพไม่เก็บโดนจับมันปรับแพงนะที่ว่า
ได้
ขออนุญาตนะขออนุญาต
ได้
ไม่มีอะไรเลยจน
ได้
มันโนไปไหนเนี่ย
แล้วเราไปเราไปขึ้นทำที่อะไรไป
โอ้โหไอ้นี่ไม่มีเงินสักบาทพี่
โอ้โหด่ากูจนจัดอย่ารับไม่ได้มาด่ากูจนโอ้โห
เหี้ย
เพื่อนไอ้เหี้ยเสียเวลากดปล้นชิบหาย
โอ้โห
เพื่อนกลับด้วย
ไอ้ไม่โดนชุบไอ้ยังไม่โดนชุบไอ้เป็นชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้วนั่นนะพี่เคพี่เคพี่เคไม่ชุบพี่เคไม่ชุบ
ใครชุบ
อะไรวะพี่
ขี้อ่ะ
เพื่อนกลับ
พี่โบนะพี่ชุบพี่โบโซ่นะ
Bitch, my new home is the booth. Smoke half a zip, swear to God that I flew. I got a stick, I ain't talking no glue. You touch my brother, you ain't think we gon' shoot. Stay high as fuck, I should rock parachutes. Don't want no smoke, but your pack is on mute. I make her work in the back of your boot. These niggas pussies, I can't be with no spooks. These bitches tripping, I just fuck, I can't spoon.
งานเนี้ยเสียเท่าไหร่ก็ได้ แต่มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูตลอด กูจะไม่เอามึงแค่ที่งานร้านไร้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปเอ่อไปไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับเจอโรงพยาบาลเนาะ
ได้
ไปไป
ได้ ได้
ลืมตามโรงพยาบาลนะครับพี่
ได้
J J Watt in the field, yeah, I want me a set. We ain't coming in the front, we gon' slide through the back. No banks, but you know that I keep me a dizzy. Don't play with this shit, it get deadly. Kyrie Irving through the lane, bitch, I'm giving them jelly. You talking real stupid, ain't ready. Hold tight with that thing, bitch, I'm holding it steady. Knock it spaghetti. Stack it up, stack it. Yeah, I'm about the papers. Niggas want sauce, but back then was haters. Got a girl, but a nigga still play. Ain't talking lens bottom, you know I'm the mayor. This ain't no capping, bro. They do all that talking, but ain't about no action, though. You want no reaction, ho? My brother just called, he said that he got the low. But I told that nigga no. Them niggas just capping and don't really want no smoke. I told them just lay it low. And when them niggas play, I told that nigga up the scope.
You know I got you, bro. Hey, talking about we finna spit on bitch, bitch. Hey, talking about P G, bitch. Me and Will, bitch, you know we too cool. Think you real, you get hit with that tool. You did the scale, gotta know what I move. Been flipping bells, shit, I did it in school. We give her hell, you ain't know we was rude. I love the gang, I stay down with my crew. Forget the chain, I spend stacks on my shoes. We go insane, we don't follow no rules. Stay in your lane, I got seven six twos, her heel lane, but the fuck who is you? No passive.
อันเนี้ยไม่ได้ตีเพื่อเอาเอาบ้าแล้ว อันนี้ตีเพื่อวัดแล้วว่าใครแม่งจะคือแบบ ใครแม่งจะเป็นแบบของจริงอ่ะ ใครใครจะมีแบบของจริงอ่ะ เอาใครแข็งอ่ะ
Bitch, I ain't running you too. Been rapping, bitch. My new home is the booth. Smoke half a zip, swear to God that I flew. I got a stick, I ain't talking no glue. You touch my brother, you ain't think we gon' shoot. Stay high as fuck, I should rock parachutes. Don't want no smoke, but your pack is on mute. I make her work in the back of your boot. These niggas pussies, I can't be with no spooks. These bitches tripping, I just fuck, I can't spoon.
ฮะมาไหมอ่ะ
ปเรศครับ งัดบ้านฮะ
หมดเลยเหรอ
ใช่ครับเขาตีกันตรงที่งัดบ้านนะ
Yeah. G D P pussy.
Flipping checks with it, bro. My family and G is the only things I know. I gotta stay true, staying loyal is the code. My brother with his shit, yeah, he always told that foe. But then that one day, caught him slipping by the stove. Niggas got that fire, but these streets really cold. They don't took my soul, and I put that shit on fold. A nigga stayed down, but I guess that how it goes, how it goes, how it goes. How it goes, how it goes. Niggas got that fire, but these streets really cold. My family and G is the only things I know. I
เดี๋ยวรอตอรอมาก่อนนะคะค่อยชุบนะเดี๋ยวรอตอรอ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยรอบแรกบอกคนนี้ยังเอากูกลับโรงพยาบาลอยู่เลยไอ้เหี้ยส้มๆเอาอีกแล้วส้มๆเอาอีกแล้ว
ทีละคนเลยครับ
เอาอีกแล้ว
ทีละคนเลยทีละคนเลย
แป๊บนึงนะพี่ ล็อกล็อกประตูด้วย
อันนี้โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงใช่ไหมพี่แดง
ผู้ชายพื้นที่สุ่มเสี่ยง
เอาทีละคนก็ได้ครับหมอทีละคนเอาคน
นะฮะ
นี่นี่นี่หมอคนนี้หมอ หมอทางนี้
กระเป๋าเจ็ดสามครับ
คนนี้นะฮะ
ใส่บินเลยครับใส่บินเลย
พี่แดงผมรอล็อกนะ
โอ้โหหมดนี่เลยเหรอ
ครับไม่มีอะไรเลยนะครับค่าปรับสามพัน
ขอให้คนตัวนะ
ห้าสามสองครับ
ขออนุญาตยึดโทรศัพท์
หมอเรียกอะไรนะ
ห้าสามสองครับ
กระเป๋าเจ็ดสามครับ
เดี๋ยวประเทศครับ
ขออนุญาตยึดโทรศัพท์นะครับ
นี่ได้ยัง
ใส่แล้วครับแต่ละ
ขออนุญาตใส่บินนะครับสามพันนะ
พี่
แล้วเจอครับสิบ
เออ หมอเจ้าที่ชุบเลยครับ มีตอรอว่าง
ไอเลสว่าไอเลสเออสูตรตีก็ไอเทเลริสโดนเอเลสบุกผู้ผิด
หมอกระเป๋าเจ็ดสามครับ
เดี๋ยวมันสิบวันดีเอ็กซ์ตำรวจ
ไปอาคนตัวพี่
กระเป๋าห้าสามสองครับ
ไปอาทิตย์ถุงศพนะพี่แจ๊ค
ขอบคุณครับ
โทรศัพท์สามเครื่องนะครับพี่ไอ้ส้มเอาโทรศัพท์ไปหน่อยไม่ไม่พอ
ส้มกระเป๋าเจ็ดสาม
ผมพิมพ์อยู่
สิบวันก็มาสิบนาทีครับ
จะโทรศัพท์อีกสองนะครับ
ใส่บินแล้วใส่บินเลยเร็ว
หมอกระเป๋าเจ็ดสามครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่แจ๊คเคลียร์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง
เหลือไหมเหลือไหมชุบเลย
นะครับ แล้วก็โทรศัพท์สองเครื่องเป็นหมื่นห้าทั้งหมดนะครับพื้นที่สุ่มเสี่ยงด้วยอีกสามพัน
รวยครับไม่ต้องบอกราคาหรอกครับใส่มาเถอะ
เฮ้ยต้องบอกเดี๋ยวโดน
กระเป๋าเจ็ดสาม
พี่วินนะครับสิบนาทีนะพี่ชาย
เจ็ดสามแล้วครับ
ใช่ครับเจ็ดสาม
รอบแรกผม รอบแรกผมตีกันตรงที่งัดบ้านเขาไม่เห็นเอาสุ่มเสี่ยงเลย
ไม่ไม่ใกล้ตรงนั้นไม่ไม่ใกล้เลย
ไม่เอาตั้งแต่เช้าแล้ว
อันนี้อันนี้มันใกล้ตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนั้นครับ
อันนั้นอยู่หน้าร้าน
ไม่ใช่ตรงนู้นนะอ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูคุยกับใครเนี่ย
อันนั้น
Really cold. They don't tell my soul and I put that shit on fold. A nigga stay down, but I guess that how it goes, how it goes.